อันนี้เป็นมานานแค่ไหนนะคะ
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่ง
ค่ะ
ปีหนึ่งยังทนมาได้ อีกนิดเดียวลูก
มันติดค่ะ
ค่ะพี่หญิงทำให้ ครึ่งทางแล้วค่ะคนเก่ง 10% เสร็จค่ะ
หายใจลึกๆลึกๆ
5% เสร็จค่ะ
หายใจลึกๆทำสัญญาเหมือนตอนเหมือนนอนหลับเลยเหมือนนอนหลับธรรมดา นอนหายใจธรรมดา ทำสึกกัดลูกเออโอเคเห็นไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บไหมลูก
นี่คือชิลชิลเลยใช่ไหมคะ
ดีนะ เห็นไหมเห็นในเพจเยอะแล้วค่ะแบบเนี้ย
นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อลึกจริง
ลึกมาก
ๆไม่น่าถึงติด
เรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งมากเลย